สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำความรู้จักกับโปรแกรม Illustrator กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สำหรับตัวโปรแกรมของ Illustrator นะคะ จะเป็นตัวโปรแกรมที่คล้ายๆกับ Photoshop มีความละเอียดของภาพเวลาแต่งภาพมาแล้วนะคะ มีความละเอียดของภาพ อาจจะไม่เท่ากับ Photoshop แต่โปรแกรมนี้เวลาขยายออกมาแล้ว ภาพจะไม่แตกนะคะ และส่วนมากนะคะจะนิยม มาใส่แบบฟอร์มตัวหนังสือที่ในโปรแกรม Illustrator มากกว่าโปรแกรม Photoshop นะคะ เพื่อ เวลา เซฟไปแล้วนะคะ เวลาขยาย แบบฟอนต์ของตัวหนังสือค่ะจะไม่แตก ค่ะ แล้วเรามาเริ่มขั้นตอนแรก กับโปรแกรม Illustrator กันเลยนะคะ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ เปิดมาแล้วนะคะ สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านบนนะคะจะเป็น เมนูบาร์นะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ ด้านขวามือ จะเป็น toolbar นะคะ คือเครื่องมือต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ในการวาดภาพ หรือการทำงานของเรานะคะ ส่วนด้านซ้ายฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็น palette ค่ะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่ จะแสดงสิ่งต่างๆ เวลาเราทำงาน ขั้นตอนแรกของการทำงานนะคะ ไปที่ไฟล์ก่อนเลยค่ะ New นะคะ New นะคะ ไปที่ Name ตั้งชื่อ แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะคะ ว่าเราจะเอาชื่อแบบไหน สมมติเอาเป็นชื่อของ เราแล้วกันนะคะ สุนิสานะคะ แล้วก็มีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ว่าเราจะเอาหน้ากระดาษขนาดไหน เอาเป็นแบบเซนติเมตร เลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน กดโอเคค่ะ ค่ะหน้ากระดาษของเรามาแล้วนะคะ ค่ะ มา เริ่มวาดรูปนะคะ เอาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะคะ ใส่ นี่ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสีแบบไหนเลยนะคะ ไล่สีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับ ตัวลูกศรสีดำนะคะ ไว้เคลื่อนย้ายค่ะ ส่วนลูกศรสีขาวไว้เปลี่ยนแปลงรูปทรง แบบนี้ได้นะคะ ส่วนนี้ Pen Tool นะคะไว้ทำยังไง มาดูกัน แบบนี้ Pencil Tool นะคะดินสอ ยัง เรามาเริ่มวาดรูปแบบ สมมติเราใช้สี่เหลี่ยมนะคะ ขอ layer ใหม่ทางฝั่งนี้ได้เลยนะคะ มาดูวงกลมกันบ้าง เป็นอะไรดี ก็จะเป็นลายไทยต่างๆนะคะ หมุนได้นะคะ ก่อนนะคะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Save As ก็ได้นะคะ Save เฉยๆก็ได้ ส่วน Save As เนี่ยจะเลือกพื้นที่จัดเก็บว่าเราจะจัดเก็บไว้ที่ไหนนะคะ ก็เซฟไปค่ะ กดโอเค เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่สำหรับ การรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ